สวัสดีพี่น้อง FC เนาะ มื้อนี้ผมเกษตรพาเพลินมาอัปเดตเจ้าน้องหมูกินอาหารนะครับ อันนี้เป็นน้องหมูที่คัดออกมานะครับ ซึ่งเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เรียกว่าป่วยนะครับ ป่วยจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ คัดมานะครับ ก็เอามาแยกไว้ต่างหากนะครับ จำนวน 4 ตัวนะครับ วันนี้ให้กินอาหารนะครับ ให้กินข้าวโพดนะครับ ผสมกับหัวอาหารหมูน้อยนะ หรือว่าหัวอาหารเบอร์ 1 นะครับ เรียกว่าช่วยกระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ การเลี้ยงหมูลูกผสมนะครับ หลายท่านนะ ส่วนมากนะครับ ก็จะให้กินพวกข้าวต้มอะไรพวกนี้ ผักบุ้งนะ ต้มผักโขมอะไรพวกนี้ ซึ่งวิธีการดังกล่าวเนี่ยผมทำมาหมดแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ ในการหาฟืนนะครับ หาไฟหาผักอันนี้มันทำให้เรา <coughs> ไม่สะดวกในการทำภารกิจอื่นนะครับ ทีเนี้ยการที่เราเลี้ยงหมูแบบลดต้นทุนนะครับ ประหยัดนะครับ มันมีหลากหลายวิธี เช่น นำข้าวโพดนะครับ มาบดให้หมูกินนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประหยัดเวลานะครับ หรือหมักมันนะครับ เรียกว่ากากมันนะครับ นำมาหมักยีสต์นะ สำหรับเลี้ยงนะครับ เพื่อลดต้นทุนได้อีกช่องทางนะครับ อาจจะเป็นต้นกล้วยบ้างนะครับ ให้กิน เรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะครับ ซึ่งผมทำมาแบบนี้นะครับ มาก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ช่วยลดต้นทุนได้ แม้นหมูนะครับจะราคาถูกนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะแต่ว่ารักษารายได้นะ ไม่ขาดทุนนะ พูดง่ายๆนะ การเลี้ยงหมูนะครับ ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรือว่าดีที่สุดนะครับ นะ อันนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ทีเนี้ยหมูป่าลูกผสมค่อนข้างที่จะโตช้านะครับ ถ้าเราไม่ให้เขากินหัวอาหารเลยเนี่ย มันโตช้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องหมูที่หย่านมนะครับ เวลาเราแยกออกจากแม่เนี่ย เราควรเรียกว่าให้กินหัวอาหารในท้องตลาดนะครับ ประมาณสัก 1 เดือนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้กินพวกอาหารลดต้นทุน อย่างที่ผมกล่าวไปในเบื้องต้นได้นะครับ นะ ทีเนี้ยการเลี้ยงหมูเพื่อจำหน่ายขายลูกนะครับ ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ การคัดแม่พันธุ์นะครับ ต้องคัดอย่างไรนะครับ ก็ต้องเลือกแม่ที่สมบูรณ์นะครับ ทีเนี้ยเราควรเลี้ยงประมาณกี่ตัวนะครับ ถ้าเรามีทุนนะ ถ้าทุนค่อนข้างน้อยเนี่ยก็เอาสัก5ตัวนะครับเฉพาะตัวเมีย5ตัว นะครับ แล้วก็ตัวผู้1นะครับ เอามาเลี้ยงนะเวลา หมูคลอดนะมันจะคลอดได้จำนวนเยอะนะครับ สมมุติว่าแม่หนึ่งเนี่ยออก10ตัวก็เราจะได้ลูกหมู50นะครับ ทีเนี้ย เวลาหมูคลอดลูกนะครับ หรือ หมูหย่านมแม่เนี่ยเราจะต้องเร่งอาหารนะครับ ให้เขาโตเร็วนะทันต่อตลาดนะครับ นะพี่น้องนึกภาพแล้วนะเอาแค่ตัวละ 1,000 เนี่ย ถ้ามันคลอดมาครั้งแรก50ตัวเราก็จะได้เห็นเงิน 50,000 หลังจากที่หมูหย่านมมาเนี่ยเราก็ขุนอาหารไม่เกิน2เดือนเราได้ขายเลยนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของหมูอาจจะ โตกว่าที่เราคาดคิดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมเกษตรพาเพลินนะครับ ก็จะขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจ้าน้องหมูก็กำลังซนนะครับ อันนี้คือหมูที่กำลังฟื้นจากป่วยนะ ตอนนี้อาการเริ่มดีนะครับร่าเริงนะครับเนี่ย อันนี้เจ้าเพชรดำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมเกษตรพาเพลินนะครับ ขอตัวลาลงนะไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม